สารพิษตกค้างเกินมาตรฐาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เรายืนยันข้อมูลนี้
ใช่ค่ะ
ซื้อผักชีมาสักวันผักชีไทย
ฮะ
สามวันแล้วยังไม่เหี่ยว
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยมีสารพิษตกค้างเกินค่ามาตรฐาน
ใครไม่ต้องตรวจเราก็น่าจะใช้วิจารณญาณของเราว่าที่มันไม่เหี่ยวเนี่ยมันต้องมีเหตุผิดปกติแน่ๆเลย
ตัวอย่างที่มาจากห้างเนี่ยพบสารพิษตกค้างสูงกว่าตลาด
แล้วก็บอกผู้บริโภคว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย
อ่า
อ่า เป็นเสี่ยงดวง
เลือกเอาเอง
คนที่จะได้รับพิษสารเคมีคนแรกก็คือเกษตรกรหรือครัวเรือนของเขาค่ะ
ทุเรียนตีคืนมาทำไมเขาตีคืนมาได้ แต่ประเทศไทยไม่เคยตีอะไรคืน
ตรวจบ่อยๆ ดีดของไม่ปลอดภัยออกบ่อยๆ แล้วมันจะปลอดภัยขึ้นเอง
คนที่ต่างประเทศจะซื้อสินค้าฉัน คุณต้องมั่นใจว่าของฉันปลอดภัย แต่คนในประเทศฉันกินยังไงก็เรื่องมึง
ถ้าพบ เราต้องไม่ปล่อยผ่านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผลต้องออก
อย.เอาอยู่
อืม
ถ้าเอาไม่อยู่เราต้องให้ใครมาช่วย เราอยากให้อาหารปลอดภัยควบคู่ไปกับเกษตรกรไทยเขาอยู่ได้ด้วยอะค่ะ